เหมือนกับเราอยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละ ถ้าเกิดว่าเราไปละเลยบางเรื่อง มันก็จะทำให้ ชีวิตเราเนี่ยล้มเหลวได้ เหมือนเป่าเพลงอะถ้าเธอเอ้ยไอตัวนี้มันคืออะไรฉันไม่สนใจ ละเลยมัน หรือว่าเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนฉันก็ปล่อยไป เพลงนั้นมันก็ออกมาไม่เพราะ นะครับ ถ้าเธออยากให้เพลงออกมาเพราะ เธอบรรเลงเพลงให้เพราะนะครับ เธอต้องใส่ใจกับตัวโน้ตนะครับ เธอต้องใส่ใจว่ามันมีเครื่องหมายอะไร อย่างที่ครูบอกตอนแรกเห็นไหมครับ สิ่งแรกที่เราโน้ตมาวางปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องดูเลย โน้ต key signature คืออะไร key signature คือ flat sharp มีกี่ flat กี่ sharp เราจะต้องเล่นอย่างไรทำความเข้าใจกับมันก่อน นะครับ time signature time signature รู้จักใช่ไหม เครื่องหมายเลขอ่ะ เนี่ย44ห้องหนึ่งมีกี่จังหวะ เห็นไหมครับ ถ้าเธอใส่รายละเอียดกับมันตรงเนี้ย เธอจะเข้าใจในทุกๆเพลง นะครับครูมาแค่2วันนะครูให้หลักการตรงเนี้ยเธอเอาไปใช้ต่อกับเพลงเก่าๆหรือว่าเพลงที่จะต่อใหม่ก็ได้ ถ้าเธอใส่ใจตรงเนี้ย เธอเป่าเพลงไหนมันก็ไม่เพี้ยน นะการ วอร์ม จริงๆการวอร์มครูอยากจะให้มากกว่านี้ แต่ว่าเวลาเรามีน้อย ถ้ามัวไปวอร์มมัวไป ลองโทน ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว เฉพาะลองโทนอย่างเดียวเนี่ยก็ถ้าโดยปกตินี่ที่ครูต้นเขาทำอยู่ที่จากกันบุญนี่ประมาณครึ่งวัน เฉพาะลองโทนนะต่อเพลงก็เนี่ยครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละ เล่นเพลงกันแค่ครึ่งชั่วโมง นอกนั้นวอร์มเต็มๆเลย ถ้าใครเคยผ่านไปโรงเรียนจากกันบุญเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่เครื่องยังอยู่เนี่ย เสียงที่ได้ยินคือกลองตึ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 งอย่างเดียวเนี่ย percussion ตีกลองอย่างเดียวตึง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 อย่างเดียว ไม่เห็นเป็นเพลงเลย แต่สิ่งนั้นน่ะมันคือพื้นฐาน ถ้าเธอมีพื้นฐานที่แน่น เธอใส่ใจรายละเอียด ทักษะที่ถูกต้อง ทำอะไรมันก็สมบูรณ์ นะลูกให้ความสำคัญอย่ามั่วกับมัน เล่นดนตรีเนี่ย พยายามอย่ามั่ว ถ้าไม่มั่นใจถามคุณครู คุณครูเขารู้ นะครับ แต่ว่าอยู่ที่พวกเราเนี่ย ต้องขยันต้องขยัน ถ้าเธออยากให้มันออกมาดี เธออยากจะให้มัน สมบูรณ์แบบ โดยปกติเนี่ยถ้าเล่นดนตรีเราควรที่จะให้มันสมบูรณ์แบบลูก เนาะใส่รายละเอียดกับมัน เครื่องหมายต่างๆ เนี่ย เธอไปถามคุณครูได้ คุณครูครูครับไอ้ F ตรงนี้หมายถึงอะไร ไอ้เครื่องหมายบวกนี่คืออะไรนะครับ หรือว่าเล่นไปแล้วมันย้อนตรงไหน มีประทุม1ประทุม2เลขตรงนี้หมายถึงอะไร มันมีความหมายของมันหมดนะครับ ใส่ใจรายละเอียด เก็บรายละเอียดให้ได้ เนาะ วันนี้ถามว่าได้อะไรไหม นักเรียนลองถามตัวเองดูว่านักเรียนได้อะไรได้อะไรตั้งแต่วันนี้มา